สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับผมวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ บ้านแสนสุขนะครับตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ
แรง ค่ะ
นี่ครับใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะ นะครับผมนี่เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับคุณแม่กันก่อนนะครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแม่ชื่ออะไรเนาะครับแม่
แม่ศรีนวลค่ะ
แม่ศรีนวลเนาะ
จ้า
ครับตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่ครับแม่ครับ
ตัดฟืนหุงข้าวค่ะค่ะ
ตัดฟืนของข้าวอ๋อแม่ใช้ชีวิตแบบนี้เลยบ่
ค่ะ
โอ
ก็เราอยู่ทุ่งนาเราก็มีฟืนมากก็ใช้ฟืนดีกว่า
้ แล้วแม่ใช้แก๊สอะไรหรือเปล่าครับแม่
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยบ่
หุงต้มแกงทำกับข้าวก็ทำกับฟืนแหละค่ะ
ตอนนี้แม่ต้มอะไรอยู่ครับนี่
ต้มปลาค่ะ
ต้มปลาโอ้เดี๋ยวไปดูปลาของแม่ก่อนนะครับ โอ้แม่ก็ใช้ฟืนอย่างนี้บ่
<laughs> ค่ะ
โอ้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะ
เอาแม่ไม่เคยโอ้ยหอมกลุ่นนะครับนี่ต้มปลา
ค่ะ
ปลาช่อนเนาะ
ปลาช่อนค่ะที่ร้านตก
ใส่ผักชีลาวด้วยเนาะ
ค่ะ
โอ้น่าทานมากนะครับนี่
<laughs>
โอ้ไม่ธรรมดานะคุณแม่ก็ใช้ฟืนอย่างนี้หุงข้าวก็ใช้อย่างนี้นะแม่
ค่ะใช้ฟืนหุงข้าวต้มแกงทำทุกอย่างที่ในครัวที่เราทำ
ครับ แม่ไม่เคยใช้แก๊สเลย
แต่ทุกวัน ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยบ่
ก็ มีครั้งหนึ่งแหละลูกเขาซื้อมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้ไม่มีฟืนมากแล้ว
อ๋อก็คือ
<laughs> ก็เลยใช้ก่อนค่ะ
แม่ก็เลื้อยอย่างนี้เลย
ค่ะซื้อให้ทาไปเรื่อยๆ
ครับ ก็ได้ออกกำลังกายด้วยครับแม่เนาะ
<laughs>
<laughs> นี่ครับแม่ศรีนวลโอ้เก่งมาก
ไปเรื่อยๆ
แม่อายุเท่าไหร่เนาะครับแม่ตอนนี้
70 กว่าแล้วค่ะ
70 กว่าแล้วอู้ยังแข็งแรงเนาะนี่ครับพี่น้องครับ ยังเลื่อยไม้ได้สบายเลยเนาะ เอาใช้ไม้มันดียังไงกับกอบแก๊สแม่ครับ
ก็ไม่รู้นะเกิดก็มากับแม่กับพ่อก็ได้ใช้ฟืนเลยก็ใช้ฟืนค่ะ
อ๋อก็ใช้ฟืนอย่างนี้เลย
ค่ะ
โอ้ดีจังเนาะ
<laughs>
หุงต้มก็ใช้อย่างนี้หมดเลยใช่ไหมแม่
หุงต้มก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อบ้านเราก็ไม่ได้ห่างจากเมืองนะแม่เนาะ
ไม่ห่าง
กี่กิโลเนาะครับเนี่ย
ก็3 กิโลค่ะ
3 กิโลจากเมือง
ค่ะ
นะครับอยู่ในอำเภอเมืองนะครับแต่ว่าแม่ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะแม่เนาะ
ค่ะ
ไม่ได้เสียค่าแก๊สเลยใช่ไหมนี่
<laughs> ไม่ได้เสียค่ะ
โอ้ดีโอ้ดีครับนี่ ฟืนเราก็มีก็หาเก็บก็อะไร
ค่ะมีฟืนเราก็ใช้ฟืน
ครับผม
แก๊สก็มีลูกเขาอยากให้ใช้อยู่แต่ไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อก็คือเรา
ก็มีอย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน
ครับก็คือเราแบบว่าถนัดแบบนี้มา
ค่ะ
ครับโอ้ได้เหงื่อได้ออกกำลังกายด้วยครับแม่เนาะ
<laughs> ค่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับตอนนี้คือแก๊สก็แพงแล้วแม่เนาะ
ค่ะ
ถังหนึ่งก็เกือบ 500แล้วเนาะ
เกือบ500แล้วแล้วก็ไม่มี
ครับผม
รายได้อะไร
ครับ
แม่ก็ใช้อย่างนี้แหละ
เราไม่มีรายได้อะไรเราก็ต้อง
ไปเรื่อยๆ ค่ะ
ลดต้นทุนนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
พอทำให้ลูก
หุงต้มใช้ทำกับข้าวหุงข้าว
ค่ะ
ก็ใช้แบบนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่อย่างนี้แหละค่ะ
นะครับโอ้นี่ครับ
ก็บางครั้งก็เราได้เราก็ทำเป็นถ่านได้ใช้ไปนิดๆหน่อย
ครับ ฟืนเนี่ยไอ้พวกไม้เนี่ยใครเก็บมาคุณพ่อบ่
ก็คุณพ่อค่ะ
อ๋อคุณพ่อเก็บมานะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อไปเอาวัวมานะ
คุณพ่อไปวัวค่ะ
นะครับนี่สุดยอดมากๆนะครับคุณแม่นี่ ขยันแข็งแรงนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้เรารีแลกซ์ได้นะแม่เนาะ
ค่ะ
แบบว่าได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
ค่ะไป
แข็งแรงไหมครับแม่นี่
มันก็ได้แข็ง <laughs> ไปอย่างนั้นแหละเรื่อยๆค่ะ
<laughs> 70 กว่าครับเนี่ยโอ้แข็งแรงมากนะครับเลยไม้ขาดเป็นท่อนๆเลยครับนี่
<laughs>
<laughs> คุณแม่สีนวลนะครับ นี่ครับแข็งแรงมากเรื่อย ตอนนี้แม่แกไม่เคยได้ออกกล้องนะแม่เนาะ
ค่ะ
ไม่เคยได้ ตอนนี้ก็เก็บความทรงจำไว้ให้ลูกหลานได้ดูเนาะ
<laughs>
นะครับก็มาถ่ายให้ ก็คือให้สื่อ เป็นแบบว่าคุณแม่ยังใช้วิถีเก่าๆอยู่นะครับก็ใช้แบบว่า ใช้ฟืนหุงข้าวนะครับทำกับข้าวนะครับ นี่ดีมากๆเนี่ยหูหอมมากก็ หุงข้าวก็สุกนะครับหุงข้าวก็สุก
หุงข้าวสุก ต้มแกง
ต้มแกงก็สุกนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่
<laughs>
บึ๊บนี่ครับอู้นะครับต้มปลาอู้ร้อนมาก นะครับนี่สุดยอด
ร้อนก็แก๊ส
นะครับอันนี้เราก็ปรับได้นะลดไฟลดรายได้ใช่ไหมครับแม่
มันจะอุ่น ลดได้เราก็เอาถ้าอยากลดก็เราก็เอาฟืนออก
ครับ ก็แค่นั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอ้า
มีแค่นี้
การหุงข้าวของแม่ทำไมมันมีนี่
อันนี้น้ำรินข้าวไง
น้ำรินข้าว
ค่ะต้องเช็ดน้ำลงออก สักนิดหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเอาไปอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ แม่ก็ไม่ใช้หม้อหุงข้าว
หม้อ
ไฟฟ้า
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ใช้แบบนี้เลย
ค่ะ
โอ้อัน
อันนี้น้ำเช็ดข้าว
นี้ก็สามารถ น้ำเช็ดข้าว โอ้สมัยเป็นเด็กทุกคนเคยกินเนาะใส่เกลือใส่น้ำปลาได้ไหมเนาะ
ค่ะได้
อร่อยแซ่บ
น้ำ
อันนี้ก็ไปใช้ทำอะไรต่อครับ
อันนี้คือมันสกปรกแม่ก็เทให้ไก่
ไก่หมากิน
ค่ะนั่นแหละ ถ้าเราจะเอาให้ถ้าเราจะกินกับเกลือกับ
ก็คือให้หมู
น้ำมะนาวเราก็รินใส่แก้วใส่ขันเอาไว้
อ๋อตั้งแต่ต้นๆเนาะ
ค่ะ
ครับผมอู้ดีมากๆนะครับเมื่อก่อนก็
พอเช็ดเสร็จเราก็ อุ่นอย่างนี้แหละเหมือนเราต้มแกงอย่างนี้แหละ
ครับผมเมื่อก่อนผมเคยกินเนาะ
จ้ะ
แม่ก็กลิ้นให้กินแล้วก็ใส่เกลือ
นั่นแหละเราใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดนึงไปก็จบ
<laughs> ครับ ครับผม ก็พอกินได้นะครับผม
จ้ะ
นี่ครับวิถีชีวิต
แต่เมื่อก่อนนี้ก็รอดอย่างนี้แหละรอดกับน้ำข้าวนี่แหละ
ครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำอย่างนี้นะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ใช้แก๊สน้อยเนาะ
น้อย จ้ะ
คุณแม่ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับนี่ใช้
น้อย ก็ไปเรื่อยๆหลายปีแล้วจ้ะ
เรื่อยๆ อ๋ออย่างนี้หลายปีแล้ว
จ้ะ ตั้งแต่สมัยลูกเรียนอยู่
ตั้งแต่ลูกสาวก็คือเขาก็ซื้อแก๊สซื้ออะไรมาให้แต่เราไม่ค่อยใช้
จ้ะ เขาก็ซื้อจ้ะมีแก๊สก็มีแต่ไม่ได้ใช้
มี โอ้สุดยอดครับเก่งมากนะครับ
<laughs>
โอ้วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับที่ให้ชมแบบวิถี แบบที่เก่าๆที่รักษาไว้เดี๋ยวนี้หาดูยากนะแม่เนาะ
จ้า ค่ะไม่รู้
ผมเข้ามาเมื่อกี้ผมยังเอ้ยแม่ยังทำอย่างนี้อยู่เลยเหรอเลื่อยไม้แข็งแรงมากแล้วก็ต้มปลาโดยใช้วิธีแบบ
<laughs> ใช้ฟืนใช้เราธรรมชาติของเราเมื่อก่อนเราใช้ไงก็อย่างนั้นแหละ
ครับผมโอ้วันนี้
แต่แก๊สก็นานๆถ้า นานจริงๆแหละ มันจะถึงจะได้แก๊สมาเพราะถ้าลูกเขาเติมให้ก็จะได้ใช้ คืออุ่นแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยบอกว่าถ้ามันแพงก็ไม่ต้องหรอกแม่เอาฟืนตาม
ครับ
ทุ่งนาแหละมา
ครับผมอู้วันนี้แม่เก่งมากนะครับก็ฝากนะครับเข้าไป คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจคุณแม่ใน คลิปด้วยนะครับก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับก็คือแกขยันมากแล้วก็นี่มาตัดไม้ตัดฟืนใช้เลื่อยตัดแบบธรรมดานะครับแล้วก็
<laughs> จ้าก็ผ่าไปครึ่งว่าเรามันก็ต้องผ่าค่ะเพราะว่าเตาเราบางทีมันใส่ไปแล้วมันก็จะติด
เอาพาย ก็พายอย่างนี้ด้วย
หม้อหุงข้าวเราก็ต้อง ผ่าสักครึ่งนึง ให้มันลงตัว กับหม้อ
ครับผม นี่ครับก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผมโอ้วันนี้สุดยอดมากๆได้เจอคุณแม่ที่กำลังทำแบบวิถีแบบว่าโบราณเนาะ
ครับ จ้า
หาดูยากนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบครับ